สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพังไทยพังลาวหรือว่าจะเป็นต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวาสนาก็สิมาหาน้องตุ๊กตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิมาขอเบอร์น้องตุ๊กตาเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายว่าอยากได้เบอร์น้องตุ๊กตาเขาสิมาขอเบอร์ขอเพจน้องตุ๊กตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปขอกับน้องตุ๊กตาก็สิแจกเบอร์แจกเพจให้ สาวาสอยู่บ่สิไปถามมึงกันเลยเนาะพี่น้องว่า น้องตุ๊กตาอยู่เฮือนบ่เนาะพี่น้องเนาะไปถามไปหาน้องตุ๊กตาน้ำกันเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องเข้ามาฮอดเฮือนน้องตุ๊กตาได้น้องตุ๊กตาก็อยู่เฮือนเนาะ น้องพลอยพ่อมเนาะสบายดีน้องพลอย
โดยสบายดี
สบายดีน้อง น้องตัวเล็ก สบายดีน้องตุ๊ก
โดยสบายดี
เป็นอะไรอยู่เฮือนบ่มื้อนี้
โดยเฮือน
อยู่เฮือนกับไผเนาะ
กับแม่
พ่อบ่อยู่บ่
โดย
กินข้าวเช้าอะไรล่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังได้ครับจิ
ปิ้งซี้น
กินซีนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
กาน้องตุ๊กตาอยู่เฮือนมานี่นะ น้องตุ๊กตาบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
สาวาสกาสิมาถามน้องตุ๊กตาได้ก็มีอยู่เพราะว่าสนใจน้องตุ๊กตาเดี๋ยวนี้นะ
โดย
น้องตุ๊กตาสิพร้อมเปิดอันพ่อมัน แจกเพชรแจกเบอร์อยู่บ่มื้อนี้
โดยพร้อม
แจกอยู่เนาะ
โดย
กาหนุ่มๆกาสนใจหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะกา ให้ชาวบ้านมาขอเบอร์น้องตุ๊กให้แน่ชาวบ้านก็จะมาขอเบอร์น้องตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า น้องตุ๊กเอาคนจริงใจเท่านั้นเนาะ
โดย
กาคนมีครอบครัวอย่างน้องตุ๊กกับสิบลมน้ำเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็บ่อยาก ให้ครอบครัวขึ้นแตกแยกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาแต่คนโสดคนจริงใจเท่านั้น คนใดสิมาคุยน้องมาโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ต้อง เป็นคนโสดและคนจริงใจเนาะพี่น้องเนาะ ว่าน้องเพิ่นก็ยัง บ่ได้เคยไปทางใดแม่นบ่น้อง
โดย
บ่เคยไปไทยบ่เคยไปหยังเลย
โดย
คันผู้บ่าวเพิ่นก็ยังเคยล้มอยู่ว่าล่ะผู้บ่าว
ก็เคยอยู่
หักแบบว่าล้มแบบบ่ได้จริงใจบ่ได้ ผู้บ่าวเคยมาเด่นมาหยังนำอยู่บ่
ก็บ่เคย
บ่เคยมาเด่นนี่แต่ล้มมาโทรศัพท์ไปซื้อบ่
โดย
มีแต่ล้มมาโทรศัพท์ไปซื้อเนาะแบบบ่ได้เป็นจริงจังนะพี่น้องล้มแบบโทรศัพท์ไปซื้อแต่ค่ะ ส่วนใดมาล้มมาหยังอะพังไทยหรือพังลาวผู้บ่าวมาล้มนำนั่นล่ะ
ก็ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพร้อม
โอ้ย ก็ล้มบ่ได้จริงจังล้มไปซื้อเนาะเนาะ
โดย
วันนี้สมมติว่าน้องเปิดจะหาคนคุยนี่น้องก็อยากคุยอยากหาคนจริงใจเนาะ
โดย
ถ้าผู้ใดที่จริงใจกับน้องกะ น้องกะสิพร้อมคุยในแม่นบ่
โดย
ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดอยากคุยกับน้องตุ๊กการถ้าน้องตุ๊กเอาเบอร์โทรให้สาวาสเนาะสาวาสก็สิแจกทางทางสาธารณะเนาะเพราะว่าสาวาสก็สิ ให้โทรผ่านให้มาผ่านกับสาวาสเนาะเราก็สิได้ อันนั้น ปรึกษาให้ว่าเออมีคนจริงใจกับน้องจริงๆบ่คือว่าแบบมาหลอกมาลวงบ่เนาะพี่น้องเนาะย่านว่าคนมาหลอกมาต้มเพิ่นแบบ เฮาก็อยากได้คนจริงใจแล้วเฮาก็ต้องมาคำมาผ่านทางช่องสาวาสโดยตรงสาวาสก็สิได้ อันปรึกษาหารือว่าเออเป็นโสดบ่นั่นนี่บ่เนาะน้องคำเพิ่นบ่ตัวสาวาสกันเนาะจังจะได้ให้น้องเพิ่นดมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
โดย
น้องเพิ่นก็บ่ได้มีประสบการณ์หยังเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ย่านว่า คนมีลูกมีเมียบ่แบบมาหลอกมาลวงน้องเนาะพี่น้องเนาะสาวาสก็สิ เบิ่งซอยน้องเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะว่าคนจริงใจบ่หั้นนะพี่น้อง ถ้าบ่แม่นคนโสดก็เฮาก็บ่ให้น้องเพิ่นดมเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่มีประสบการณ์หยังเลยเรื่องการ โอ้การลมเนาะพี่น้องเนาะ ย่านว่าน้องเพิ่นต้องมีสติได้น้องเอ้ยลมก็แบบ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ว่าน้องกับประสบการณ์บ่หลายเนาะพี่น้อง ก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะสาวาสก็บอกเนาะว่าถ้าอยากร่วมกับสาวตุกอยากได้เบอร์ต้องโทรหาสาวาสโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะก็ เฮาสิแจกไปทางนี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเฮามันเดี๋ยวโลกสมัยนี้มันก็แบบ คนจริงใจและคนบ่จริงใจก็มีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นมันประสบการณ์ก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ต้อง เป็นหูเป็นตากับน้องเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยแบบ
โดย
เบิ่งช่วยน้องเพิ่นแหละเพราะว่าน้องเพิ่นก็ประสบการณ์บ่หลายเฮาก็ ต้องเบิ่งขาคนใดจริงใจแท้ขึ้นกะสิจริงใจแท้ขึ้นกะใจด้วยพี่น้องพี่น้องขึ้นกะโทรมาหาเฮาได้ทันทีเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้องตุ๊กบ่เปลี่ยนใจบ่เดี๋ยวนี้สิมักแต่ว่าบะพังไทยพังลาวน้องตุ๊กอะลมได้เบิดบ่บัด
โดย ลมได้เบิด หากว่าพิเศษก็ประเทศไทยหั้นแหละ <laughs>
ขึ้นเป็นแบบพังลาวพังนั่นขึ้นก็ลมได้เนาะพี่น้องขึ้นแต่เน้นๆพิเศษขึ้นก็มักใจขึ้นนักน่วงไปอยากเว้าพังไทยหลายกว่าขึ้นว่า น้องเอ้ยแต่พังลาวก็เป็นหยังพี่น้องก็มีโอกาสลมขึ้นได้อยู่ขึ้นก็บ่ได้ปิดโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ ว่าน้องตุ๊กขึ้นก็ลมได้เบิด น้องตุ๊กก็ อายุสิบแปดปีแต่ น้องตุ๊กก็เป็นคนอยากมีหุ่นห้อยรูปร่างแบบเพิ่นอยากอวบเนาะพี่น้องเนาะ น้องตุ๊กอันอันน้ำหนักน้องตุ๊กเท่าไหร่
ก็ติดแต่เหิงละ แต่ติดแต่กี้ก็ประมาณห้าสิบ
ประมาณห้าสิบโลเนาะ
โดย
การส่วนสูงน้องประมาณ
ห้าสิบ ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามเนาะพี่น้องส่วนสูงน้องร้อยห้าสิบสามน้ำหนักประมาณ ห้าสิบโล ก็ถือว่าธรรมดาพี่น้องเอ้ยกับพอดีสำนี้เป็นชาวบ้านวานนะ อืมกะกะสาวาก็ถ่ายทำไปหลายมื้อแน่เนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายช่องเขามาถ่ายหลายคนแล้วเนาะก็น้องตุ๊กก็ยังมีแต่ว่าคนมาจองหรือยังน้องตุ๊ก
ยัง ยังทันได้มี
ยังบ่มีช่องไหนมาจองเลยเนาะน้องตุ๊ก
โดย
ช่องใดก็ยังบ่มีคนมาจองเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็จองได้เด้อพี่น้อง สนใจก็ สาวาก็สิมาเอาเบอร์ให้เนาะแต่ว่าสาวาหักเบอร์อยู่กับสาวาพี่น้องเอ้ยใครสนใจก็โทรสั่งช่องสาวานั่นแหละ มีเพจมีเบอร์โทรสาวากับพี่น้องเอ้ย กะน้องตุกขึ้นกะยังบ่มีไผคุยอยู่เนาะขึ้นกะผู้งามอยู่ได้ <laughs> ก็ยังบ่มีคนคุยเนาะผู้งามอยู่ก็ได้ มื้อนี้น้องตุกกัน อันนั้นบ่มื้อนี้น้องตุกกันบ่ได้ไปทางหลายบ่แล้วแต่นั่นนี่ ตอนเที่ยงน้องตุกบ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่
บ่มีพ่ออยู่เรือน
พอเลี้ยงเนาะ
โดย
น้องตุกก็บ่ได้ไปทางไหลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถ้าสมมติว่าผู้บ่าวโทรมาดมน้องตุกสิดมเป็นอยู่บ่
ก็คุยกันไปหั้นแหละ
น้องตุกสิน้องตุกเป็นหนังสือพิมพ์ได้เนาะ
โดย พิมพ์ได้
โทรได้พิมพ์ได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็อ่านได้อ่านภาษาไทยได้บ่เนาะ
โดย โดย อ่านได้
อ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ ดมให้มีสติเด้อน้องเด้อ
โดย
ถ้าผู้บ่าวมาดมก็เฮาต้องมีสมาธิต้อง คิดไตร่ตรองดีๆได้น้องเอ้ยเฮาก็ถามเพิ่นดีๆเพราะว่าเฮาก็ย้านเพิ่นบ่จริงใจเนาะ
โดย
ถ้าคนมีลูกมีเมียก็บ่คบเลยเนาะน้องเนาะ
โดย
เอาแต่คนโสดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อายุก็สี่สิบลงมาคันว่าตะกี้เนาะ
โดย
สี่สิบลงมาอายุก็พี่น้องเอ้ย ห้าสิบใจดีเด้อซะน้อง
ก็ยังคุยกันเบิ่งก่อนแหล้ว
ใจดีก็คุยได้เนาะน้อง
โดย
<laughs> ห้าสิบใจดีก็คุยได้ น้องตุ๊กกาเป็นลูกสาวคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวหล่าลูกสาวเดียวอยู่น้ำหนีเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีลูกสาวผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว้าวสนใจลูกสาวหล่าลูกสาวเดียวกะ จองได้พี่น้องเอ้ยร่มได้พี่น้องเอ้ยสาวตุ๊กตาเปิดใจเรียบร้อยพี่น้อง ตอนเที่ยงน้องตุ๊กสิกินข้าวกับหยัง
ยังบ่รู้
แต่สาวาสก็มีแนวมาผากนิดหน่อยๆมื้อนี้นะให้น้องตุ๊กขึ้นกินข้าวกับนั่นเนาะเพราะสาวาสก็มีปลากระป๋องมีน้ำส้มน้ำน้ำส้มเนาะพี่น้องเนาะสาวาสก็สิมาให้น้องตุ๊กมื้อนี้
โดย
มาเด่นน้ำขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยสาวาสก็สิมาขอเบอร์โทรขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยขอเพชรขึ้นนั่นแหละ ไว้ให้ เอฟ ซี เฮาถ้า เอฟ ซี เฮาต้องการขอกะเฮาก็สิได้ให้ขึ้นทันทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า สาวตุ๊กขึ้นนั้น เอาให้เพชรสาวาสก็สิไปเก็บไว้เวลา เอฟ ซี เฮาโทรมาอยากได้เฮาก็จังให้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้แจกไปมั่วซั่วได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ย้านคนบ่จริงใจมาหาน้องเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องคิดเบิ่งคักๆก่อนว่าก่อนสิให้เบอร์โทรผู้ใดเฮาก็ เบิ่งคักๆคือกันพี่น้องเอ้ยถ้ามีลูกมีเมียเฮาก็บ่อยากให้ครอบครัวเขาแตกแยกเฮาก็บ่ให้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวาสก็ได้ร่วมกับน้องตุ๊กตาแล้วเพิ่งเติบแล้วสาวาสก็ สีบรบกวนน้องให้ขึ้นเนาะให้น้องขึ้นกะ นั่งพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะสาวาสก็ สิร่ำลาพี่น้องได้ร่ำลาก่อนว่า สาวาสกับพ่อโอคู่เรื่องเลย เอฟ ซี สาวาสก็คือสิเข้าใจเนาะว่าสาวาสเว่ากับน้องตุ๊กตาก็เฮิงเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่สาวาสก็มีบ่ได้มีอันหยังมาผากน้องหลายเนาะก็เอาปลากระป๋องมาให้น้องนี่เนาะอ่ะน้องตุ๊กไปกินกับข้าวยามเที่ยงเด้อ
โดยขอบใจ
กินกับข้าวยามเว้นเนาะขึ้นกะ กินข้าวก็ปลากระป๋องแล้วผู้ว่าเอ้ยมื้อนี้นะ <laughs> กินตุกกินแซ่บอยู่บ่ปลากระป๋องสาวาสเนาะให้นี่ แซ่บอยู่ตีตุก
โดย
สาวตุ๊กตาเนาะพี่น้องเนาะ อายุสิบแปดปีพี่น้องเอ้ยขึ้นกะอยากลมอยากมีคนคุยนำพี่น้องเอ้ย กะสาวาสก็สิได้ร่ำลาน้องตุกก่อนเด้อน้องตุกเด้อ
โดย สบายดี
สบายดี โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลยโอ้ลมกับน้องตุ๊กตาอีกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็น้องตุ๊กตาก็ แจกเพชรแจกเบอร์เฮาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาทางสาวาสได้เนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อสายตรงเลยพี่น้องเอ้ยก็มีเบอร์สายตรงก็มีเพจสาวาสก็ ถ้าอยากได้ก็ต้องโทรมาหาสาวาสกันเนาะพี่น้องเนาะสาวาสสิได้ อันแนะนำให้ขึ้นรู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก่อนเฮาสิให้ไปเททีบกับบ่ได้เนาะพี่น้องเพอย่างคนบ่จริงใจกับเพิ่นเท่าใดพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็ สาวาสก็สิได้ร่ำได้ด้าพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้สาวาสในเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเด้อติดกดติดตามกดได้กดแชร์ให้สาวาสในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี สาวาสอยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อ สาวาสก็สิได้ร่ำไม่ได้เนาะขอขอบใจและ อัน เอฟ ซี ของสาวาสทุกทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่ให้กำลังใจสาวาสมา โดยตลอด แล้วมื้อนี้เฮาก็สิได้ร่ำไม่ลาแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง